เดี๋ยวไปตองกล้วยไปพร้อม ไปหมกปลาซิว มั่นใจแล้วเที่ยวนี้ ไปฮุกบ้านหนองไฟบ่คือ ไป ได้แล้ว
นี่ล่ะ มันได้พี่น้อง หลายเติบอยู่
พอได้หมกอยู่ดอก พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก ปลดบ่ทันแล้วก็มีอยู่ เดี๋ยวแหน่อยู่นี่ เอาจังได๋ยังเบิ่งกันอีกทีนึงครับ
หลายอยู่พี่น้อง พี่น้อง ลูกโดดใส่นำเด้อพี่น้อง บักพริกดิบใส่ น้ำ หยอดน้ำปลาแดกจักหน่อย น้ำปลาแดกลูกชายแม่ตู้ ลูกชายเปียก สิมาฝากแม่ตู้พี่น้อง บ่ใส่หลาย ใส่พอมันนวล น้ำปลาหยอดจักหน่อย เอา ปลุกผงชูรสที่ป่าอยู่สิ เกลือใส่ได้อพี่น้องบัดนี้ ต้องหันหากระปุกผงชูรสมาเห็น โอ้ย เค็ม ใส่จานมันบ่นัว เอาผงชูรสใส่จักหน่อย ให้มันนัว เอา แนวพาแซ่บพี่น้อง ผักอีตู่ใส่หอมๆ ใส่ลูกโดด ใส่บักพริกดิบแล้ว เอาไปจังเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีตู้หมกก่อน เอามันคือบ่ลงไอ้เนาะ มันค้างเตะ
มันก็เศร้า ก็เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องมาเด้อบัดนี้
หาปลาซิวได้แล้วมันมาเฮ็ดกินได้ครับ เอาหมกปลาซิวเพิ่นเบิ่งแหน่ เพิ่นให้ที่เพิ่นอยากนำ ฮ้อน
ๆ สามหมกพี่น้อง
ในหั่น จงไว้
จงไว้สองหมก ไว้ถ้าหมู่ในบ้าน ถ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คน
หมู่นาจิต
นี่ปลาแดกบอง อาหารหลัก
ไปอ้อมทีปอ้อมแดนพี่น้องพุ่น ไปหนองบ้านหัวฝาย กลับขึ้นมา มาได้อยู่หน้าของพี่น้อง
ไปบ้านหัวฝายกับมันสิได้เนาะไอ้เนาะ ปลาซิวเริ่มไข่แล้วนี่ ฝนใกล้สิมาแล้วเร็วเบิ่ง ติดลูกโดดพร้อมเลยเพียงห้อง <laughs> จำเจ้าบุบบุบมึงอะ
ว่าข้าวแห้งพี่น้อง เอียนใส่กระติกผัดเป็นแนวหนึ่งอีก
เป็นเหนียว
คำโตกัน
เอา
ยังเป็นรับกัน
เฮ้ยน้องมาขัดรายการน้องตรงนี้รับมา เอา
เอามาเบิ่งกันละเสา มันจะเป็นหาเบอร์
เอาหาหมดเรื่องครับ
เดี๋ยวคนสิโทรมาใหม่
09ลูกไส้
05 ที่ลงท้าย
0 0 05
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยว
เอาไว้ก่อน
โอ้ เอาไว้ก่อน
มันเข้าก่อน
เดี๋ยวกินข้าวข้าวเดียว โทรกลับ เฮ็ดคลิปอยู่ เอาสนุกก่อน <laughs> ใส่เข้ามาครับพี่น้อง กินคำใหญ่ๆ พุ้นละ สมหายากในเฮา ติดลูกโดดพร้อม
ทำปลาแดก
อุ้ย ปลาแดกบองใหญ่ๆ อุ้ย เอาโลดปลาแดกบอง บ่เค็มดอก กินสมหายากเลยเฮา
อุ้ย เอาเนี่ย นี่ลูกโดดพี่น้อง พริกดิบ ใส่ลูกโดดมันกันหั่น ปลาทูเด็ดออกกันตัวใหญ่กว่า
ธรรมดาบ้านหัวฝายมันเป็นตามีหลายครับนะปลา โอ้ ปลาซิวมีแต่แม่ไข่เว้ย คนฮ้อนยามมื้อเช้านี่เบิดเท่านั้นเลย ปลาซิวมันเริ่มไข่แล้วเนาะ เป็นได้ไหมตัว
แซ่บ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
<laughs> ข้าวเหนียวติดมือมิดซีเลยเด้อ โอ้ ปลาแดกบองเด่น อ่อนปานนี้ล่ะพี่น้อง
กินข้าวง่ายออก มื้อเช้านี่ก็เอางัวเข้าคอกแล้วก็ชวนกันไปกับหลานกับพ่อใหญ่รุ่นพี่น้อง หาแนวกินต่อ นี่ล่ะแนวใด ได้ก็คุ้มค่าอยู่ดอกพี่น้อง แซ่บอยู่ ได้ปลาซิว
เดี๋ยวก่อนไกลมองเฮา ถือเขาตั๋ว ว่าหนองบ้านหัวฝายปลาซิวหลายคักว่าซั่น ไปเบิ่งหน้าวะ ชวนเมียตู่ชวนหลานไปเบิ่งหน้าซั่นดอก เดี๋ยวปั้นให้
ลมแห้ง ลมแห้งเลยพี่น้อง
กับพูดเรื่องไหนเนาะนี่เนาะ มันจะไงทวนๆอยู่
เขาหน้าแล้งเป็นที่ละพี่น้องมันสิก็ลมหัวกุดขึ้นเด้
มันล่มสาวคนหลายใจเดียวเตีย
หน่อยนี่เอาลูกโดดหน่อย ลูกโดดเดี๋ยวก่อนพี่น้อง พี่น้องลูกโดดพร้อมมาเด้อ
เดี๋ยวมันกันมาเตีย อากาศร้อนพิษสังเกตได้มื้อนี้มัน ร้อนแต่งลมจักสิเอาอันใดดี
พี่น้องอยู่เมียงนอกเมียงนาก็มากินนำกันเด้อพี่น้อง
ผู้มักหมกปลาซิวว่าติ
มากินนำกัน นี่ตัว
เป็นไงแซ่บบ่เดี๋ยวนี้
แซ่บอยู่
มุบมับมุบมับอยู่พ่อปัน
เอาเข้ามาอีกละ
คือว่าปากว่าติงเนี่ยแต่เรื่องนี่
หิวข้าว
โอ้หิวข้าว แล้วพ่อมันแหนบสองแหนบสองดอกเว้ย หายากเลยเนาะไอ้
ตัวเดียวก็นัวแล้ว
ยังแหนบสองตัวเดียว
ไปแหนบมาสองเลย เนี่ยเอาลูกโดดอีกหน่อย ลูกโดดสองเทียแล้วนี่ตัว
คุยในปลาแดกบอง บูดก่อน ลวกผักชาเอาไม่สวย
อันนี้น้องไอ้ปิ้งอัน หัวหอยเชอรี่พี่น้อง
ปลาซิวแม่
แซ่บเท่านั้นเด้อพี่น้องปลาซิวแม่ไข่
แต่ปลาซิวแม่ไข่
หมกหอนๆเท่านั้นเนาะ
แม่นสมัยกี้เขาเจ้า พอไปหา ลากันกล้วยไหม โอ้กล้วยตัวนี้ไงเพิ่นพาเครื่องหล่อเพิ่นโดน ปอกเอากาบมันเนาะ ตัดๆแล้วปอกเอากาบแล้วมาหยิบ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  โอ้ยบ่ได้พาเครื่องตัดหัวตัดท้ายตัวบ่ได้ปอกเอา ปอกเอาแล้วๆบัดนี้ หยิบต่อกันเป็นแพบักใหญ่ เอาขี้เถ้าวาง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 ไว้ให้มันลอยน้ำแหม ปลาซิวโดดเข้าไปนี่ ออกบ่ได้เด้ไอ้ ซ้ำโดดเข้าสาดนั่นเด้ สมัยเกี้ย เว้าสามารถลูกให้ฟังล่ะเพราะว่าซุมื้อนี้บ่มีดอก ผู้เฒ่าเพิ่นบ่พาเฮ็ด เพิ่นเอิ้นว่าไปลากปลาซิว แม่ตู้สิบ่ฮู้ซ้ำเดี๋ยวเบิ่ง
ฮู้แต่ สมัยนั้นออกมาไต่ปลา ที่พอมีดาบไหม
มีดดาบหาฟันปลา
สมัยนี้ว่ามีหม่องไต่แล้วล่ะพี่น้อง
หายาก ไต่นำตลาดปูน
มันหว่านเขา เขามันหนา
ไข่มีด มันบ่ปล่อยไว้ก็บ่ได้กินปลาสมุนอึด ปลาทิโตปลาซิวมีแต่ตัวไข่ ยอมคนโถหุบอิ่มแน่ <laughs> ไม่เนี่ยสองเนี่ยสองมือตัวเดียว <laughs> คำตัวอยู่แล้วพอดี
ว่าสิขึ้นไปหา หมกม่วงป่าแหน่จักหน่อยก็บ่พอนะเฮาเนาะ
แม่น ม่วงบ่เป็นดอกบักม่วงป่า มาละ ใบของเธอเพิ่น เป็นเด็กน้อยเพิ่นใบผู้เฒ่าเพิ่นใบของให้ พอใบ ยามเช้าให้ เงียงด้วยกันเลยเด้อไอ้เนาะปลาซิวเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินแนวแซ่บนำกันเด้อ หมกปลาซิว
หมกปลาซิวแม่ไข่ แซ่บๆเนาะ เงียงด้วยกันแล้วปั้นให้เฮาไหม สมัยนั้นนะ บ้าเพิ่นดอก กินเสยแซ่บเด้อเหรอ ถ้าเป็นเด็กน้อย ทุกมื้อนี้ เดี๋ยวจัด เพิ่นว่า หนูเรา จังที่เห็นคุณแมว ลูกแขนเดียว จังที่เห็นคุณพ่อแม่นี่ โอ้ยคักปานหยัง คำโบราณเพิ่นบอก สมัยกี้เพิ่น ไปอยู่ให้กินเสียโอ้สองตัว โอ้ยมันหนวดมันยังไอ้
เว้าพญาเป็นคือหญ้าแท้เจ้า
บ่ได้บอกพญาคำขวัญ
คำขวัญ ยายให้พรว่าซั่นจะว่าข้อยสินั่งหลับ เงาขนาด
ผู้เฒ่ามันมีคุ้มเว้า เป็นไง แซ่บบ่
เผ็ดอย่างเดียวบักหอยหยาบ
อืม
บอกว่าหยาบ ตัวไหนเขียววัยรุ่น เด้อพี่น้องเอ้ยผู้อยู่ ประเทศนอกก็ดีในประเทศไทย ก็ดีครับมากินข้าวนำวัยรุ่นเมตู้ แซ่บๆนำกันครับ
มื้อนี้แซ่บคักเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแต่อาหารโลดบกจาน
บกวะวะเลยติ จักเสียว เอาตัวเล็กกับไข่เอาตัวเล็กกับไข่น้อย
ได้กินแนวแซ่บๆก็คือฮอดพี่ฮอดน้องมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาสามคนหมดกระติกตัว
หาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะพี่น้องบ้านเรา
เอาคลิปนี้วัยรุ่นก็มีตู้ครับน้องไอ้ครับขอบคุณหลายๆที่สำหรับแฟนคลับสุขุมสุขคนที่ติดตามครับ คลิปนี้ เที่ยงนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนพี่น้อง
ครับผมถือเรียกพร้อม
เขากินมัน